สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมาอยู่บริเวณพื้นที่ของท่าเรืออโศกครับที่ตั้งอยู่ที่แขวงมักกะสันเขตราชเทวีของกรุงเทพมหานครครับนี่ครับเดินเข้าไปด้านหน้าครับก็จะเป็นในส่วนของท่าเรืออโศกนะครับก็เป็นท่าเรือที่อยู่ใกล้ๆกับทางด้านของ MRT หรือว่ารถไฟใต้ดินสถานีเพชรบุรีนะครับ เดินไปจากท่าเรืออโศกไปยังสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยก็จะประมาณไม่เกิน100 เมตรครับราวๆ80 เมตรนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายบรรยากาศบริเวณ ด้านหน้าของท่าเรืออโศกนะครับ ตรงนี้นี่มีในส่วนของเป็นร้านอาหารด้วยนะ นะครับในส่วนของด้านหน้าของท่าเรืออโศกครับสะพานที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย นะครับจะอยู่ด้านบนเนี่ยครับ สะพานตรงนี้เนี่ยเขาชื่อว่าทางด้านของ สะพาน มิตรสัมพันธ์นะฮะเนี่ย สะพานมิตรสัมพันธ์2นะครับ ตอนนี้นี่คนก็มา รอเรือโดยสารเจ้าพระยาครับบริเวณตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของคลองแสนแสบนะครับ ก็เป็นคลองสำคัญของกรุงเทพมหานครนะครับนี่ครับป้ายด้านหน้าเขาก็จะมีเขียนว่า ท่าเรือต่อไปนะครับที่อยู่ใกล้กับท่าเรืออโศกนะครับ ถ้าไปทางด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นในส่วนของท่าเรือนานาชาตินะครับ แล้วก็ทางด้านขวานี่จะเป็นในส่วนของท่าเรือมสวประสานมิตรนะครับนี่ครับ ทางที่เขาบอกว่าทางตรงไปเนี่ยครับจะเดินไป MRT สถานีเพชรบุรีครับก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของอัตราราคาค่าโดยสารสำหรับ เรือคลองแสนแสบครับตั้งแต่ท่าเรือผ่านฟ้าลีลาศนะครับไปจนถึงท่าเรือปลายทางคือท่าเรือวัดศรีบุญเรืองนะฮะ นะครับก็จะมีราคาลดหลั่นกันไปครับ ราคาค่าโดยสารปกติเนี่ยก็9 บาท 11 บาท 13 บาท 15 บาท 17 บาท แล้วก็ 19 บาท ส่วน ผู้สูงอายุเนี่ยจะได้ลดหย่อนนะครับ ก็จะมี 5 บาท 7 บาท แล้วก็ไม่เกิน 9 บาทนะผู้สูงอายุนี่ก็ต้องแสดงบัตรประชาชนนะครับสำหรับผู้ที่เกิดก่อนเดือนมกราคมปีพ.ศ. 2503 นะครับ ตรงด้านนี้นี่จะเป็นในส่วนของเส้นทางนะฮะ ทางเดินเรือของ เรือด่วนเจ้าพระยานะครับ ตรงนี้นี่จะเป็นในส่วนของท่าเรืออโศกนะครับและเนี่ยครับเส้นทางรับส่งผู้โดยสารนะครับ อันนี้นี่จะเป็นท่าเรือผ่านฟ้าลีลาศนะฮะท่าเรือโบเบ้นะครับมาเรื่อยๆครับ ท่าเรือสะพานหัวช้างครับ ตรงนี้ผมมายืนอยู่เนี่ยก็เป็นในส่วนของท่าเรืออโศกทางด้านนี้นะครับก็จะอยู่ติดกับทางด้านของท่าเรือนานาชาติแล้วก็ ในส่วนของท่าเรือมสวประสานมิตรนะครับ เนี่ยก็จะไปทางเขตบางกะปิด้วยครับเนี่ยท่าเรือเดอะมอลล์รามท่าเรือรามคำแหง29นะครับ ท่าเรือวัดเทพลีลานะครับท่าเรือเดอะมอลล์บางกะปิแล้วก็จะไปสิ้นสุดที่ในส่วนของท่าเรือวัดศรีบุญเรืองนะครับ ก็ตรงนี้นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในย่านธุรกิจที่สำคัญนะเพราะอยู่ ใกล้ๆกับห้างเทอร์มินอล 21 เนี่ยก็มีผู้โดยสารนี่ประปรายนะฮะกำลังรอ เรือด่วนเจ้าพระยาเรือโดยสารนะครับบริเวณคลองแสนแสบนะครับ ท่าเรือนี้รับน้ำหนักได้ประมาณ120 คนนะฮะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูบรรยากาศบริเวณคลองแสนแสบนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น หนึ่งในคลองสำคัญของกรุงเทพมหานครนะครับโดยเฉพาะในโซนย่านฝั่งตะวันออกนะครับตรงด้านนี้นี่จะเป็นในส่วนของทางเดินนะครับ ที่อยู่กับติดริมคลองนะแต่ตรงท่าเรือ ที่ท่าเรืออโศกตรงนี้เนี่ยเขายังไม่ได้มีการพัฒนาหรือว่าปรับปรุงสถานที่ใกล้ๆให้เป็น จุดเช็คอินหรือว่าเป็นแลนด์มาร์คเหมือนกับท่าเรือจุดอื่นๆนะครับ ก็ยังสังเกตดูว่ายังมีบรรยากาศแบบเดิมๆสไตล์แบบ เก่าๆเอาไว้นะครับไม่ได้มีการปรับปรุงพื้นที่หรือว่ามีการ ทำภาพเป็นภาพ street art ที่จะเป็นศิลปะอยู่บนกำแพงนะครับ ก็สถานที่สำคัญใกล้ๆก็อย่างที่ผมบอกไปครับก็คือในส่วนของห้างสรรพสินค้า Terminal 21 นะครับแล้วก็ในส่วนของ สถานีรถไฟใต้ดิน MRT ก็เป็นสถานีเพชรบุรีครับส่วนทางด้านของรถไฟฟ้า BTS ที่อยู่ใกล้ที่สุดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ BTS อโศกครับซึ่งอยู่ห่างจากจุดของท่าเรืออโศกไปประมาณ1 กิโลเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะเดินทางแบบสะดวกสบายที่สุดก็คือนั่งรถไฟใต้ดิน MRT มาลงที่สถานีเพชรบุรีครับแล้วก็เดินมาอีกประมาณ80 เมตรครับก็จะถึงในจุดของ ท่าเรืออโศกตรงนี้นะครับ ก็ถ้ามุ่งหน้าไปทางนี้นี่ก็จะไปทางท่าเรือวัดศรีบุญเรืองนะครับ ท่าเรือต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของท่าเรือมสวประสานมิตรนะฮะ แต่ถ้าไปทางฝั่งด้านนี้นะครับก็จะไปทางท่าเรือผ่านฟ้าลีลาศนะครับ ท่าเรือที่ตรงไปตรงนี้ นะครับท่าเรือต่อไปก็จะเป็นในส่วนของท่าเรือนานาชาตินะฮะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศในช่วงเวลาบ่ายๆนะครับ ผู้โดยสารก็อาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนกับช่วงเวลาเร่งด่วนที่ ผู้โดยสารเนี่ยอาจจะค่อนข้างเยอะในเวลาช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นนะครับโดยเฉพาะในช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์ก็คือวันทำงานปกตินะครับ ตอนนี้นี่ก็เป็นเวลาประมาณ 13:50 น.นะครับเป็นช่วงเวลาบ่ายๆนะครับ วันนี้นี่ก็ พอมีแดดบ้างครับสำหรับที่กรุงเทพมหานครครับ เอาครับสำหรับเรื่องราวของท่าเรืออโศกครับที่ตั้งอยู่ในแขวงมักกะสัน เขตราชเทวีของกรุงเทพมหานครก็คงจะมีประมาณนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ